คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ มาตามสัญญาครับ คลิปนี้จะเป็นปักหลักหน่วยล่างหน่วยบนครับขอโทษครับหน่วยบน ปักหลักครบทุกหน่วยแล้วนะครับ หลักหน่วยบนหน่วยหน่วยบนเนี่ยสูตรนี้ครับ สิบล่างหน่วยล่างนะครับสิบล่างหน่วยล่าง ร้อยบนสิบบนเรียบร้อยครับเหลือหน่วยล่างวันนี้ครับคลิปนี้ สิบหก กันยายนครับลองชมดูนะครับจะเป็นอย่างไรสูตรใหม่ครับ หกงวดสถิติครับ หกงวดสถิตินะครับใช้หลักหมื่นครับบวกหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกศูนย์หกสามคงที่ คำนวณกันเจ็ดงวดครับแผ่นนี้หนึ่งแผ่นถอยหลังหกงวดครับ ถอยหลังหกงวดในงวดแรกนี้สิบหกในวันที่หนึ่งมิถุนายนเฟ้นหาสิบหกมิถุนายนนะครับงวดต่อมา หลักหมื่นครับเลขสามงวดแรกเนี่ยครับบวกหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเลขสี่ สามบวกสี่เป็นเท่าไหร่ครับสามบวกสี่เป็นเจ็ด เดินหน้าค่าคงที่ครับเดินหน้าศูนย์ได้เจ็ดตัวเดิมครับบวกหกได้สิบสามเอาเลขสาม สามบวกสามได้เลขหก เจ็ด สาม หกหน่วยล่างออกอะไรครับหกสี่ โอ้ขอโทษครับหน่วยบนครับเก้าหกเจ็ดขอโทษครับเก้าหกเจ็ด หกครับเป็นตัวที่เข้าหน่วยบนถูกต้องงวดแรก เอาละครับหน่วยบนมาแล้วครับงวดแรกงวดต่อมาครับ หลักหมื่นเลขหนึ่ง ร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเลขแปดผลรวมคือเลขเก้า เดินหน้าศูนย์ก็เก้าตัวเดิมครับบวกหกเป็นสิบห้าใช้เลขห้า ห้าบวกสามเป็นแปด เก้าห้าแปด หน่วยบนสองห้าแปด แหมเข้าสิบหน่วยบนเลยนะครับแต่เป็นเราเราเราเลขแปดครับเข้าหน่วยบน สองงวดผ่าน งวดต่อไป สี่บวกสามเป็นเจ็ดได้เลขเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามได้เลขสาม สามบวกสามเป็นหก เจ็ดสามหก ออกสองแปดหก หกเข้าตำแหน่งหน่วยบนถูกต้องครับ ต่อมาครับเดี๋ยวจะเป็นเจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง ใช้เลขสองครับเดินหน้าหกเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง ผลการออกครับออกสามเก้าหนึ่ง หนึ่งครับเป็นตัวที่เข้าหน่วยบน ต่อไปครับงวดวันที่หนึ่ง หลักหมื่นเลขหกครับหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเลขเก้าผลรวมคือสิบห้าได้เลขห้าครับ ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่ ห้าหนึ่งสี่ครับผลการออกออกแปดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งครับเป็นตัวที่เข้าหน่วยบน งวดที่ผ่านมาครับ ล่าสุดสี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดครับได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบใช้เลขศูนย์ หนึ่งเจ็ดศูนย์ครับแล้วก็ออกเก้าเจ็ดครับเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดครับเป็นตัวที่เข้าหน่วยบนเรียบร้อยครับ สถิติหกงวดครับ ปักหลักหน่วยบนเรา งวดแรกเลขหกเข้าเก้าหก หน่วยบนนะครับขอโทษครับเลขหกครับ เลขเจ็ดครับเลขเจ็ด ผมว่าสิบบน เจ็ดเข้าหน่วยบนครับ เก้าหกเจ็ด ต่อมาเลขแปดเข้าหน่วยบนสองห้าแปด หกเข้าหน่วยบนสองแปดหก หนึ่งเข้าหน่วยบนสามเก้าหนึ่ง หนึ่งเข้าหน่วยบนแปดหนึ่งหนึ่งแล้วก็เจ็ดเข้าหน่วยบนเก้าเก้าเจ็ดครับ วันที่จะถึงครับหลักหมื่นเลขเก้า ร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเลขเจ็ดผลรวมคือสิบหก เอาเลขหกครับ ไปอีกหกเป็นสิบสองใช้เลขสอง สองไปอีกสามเป็นเลขห้า ชอบไหมครับมีตัวเลขในดวงใจไหมหลักหน่วยบนครับให้ไว้เลขหกเลขสองเลขห้าครับรอผล พบกันใหม่คลิปหน้าครับสิบหกกันยายน คลิปนี้สวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย